หนึ่งละท่านนี่เลยครับมากินผลไม้สดๆจากสวนนะครับเด้อ สองก็คือเฮาได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์คืออ้ายเพิ่นว่าครับ นะครับก็สามได้ความสงบบ่วุ่นวาย ความเป็นส่วนโตเนาะกระท้อนก็มีให้กินนะครับเด้อ ติดดินเลยมีแต่หน่วยใหญ่ ตำจัก สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ พาพี่น้องมาบุกสวนเงาะครับมื้อนี้ พิกัดอยู่บ้านเกษตรอุดมนะครับเด้อ ตำบลบูเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นแปลงของพี่ประเสริฐพี่ประเสริฐเจริญสมบัตินะครับ พี่น้อง เงาะงามแห้งครับดกแห้งนะครับคุณนะ บนเนื้อที่ทั้งหมดสิบไร่นะครับเด้อ ซึ่งสวนนี้เพิ่นเปิดให้คนเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็สามารถกินเป็นบุฟเฟ่ก็ได้นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาไป สอบถามกับเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับ ว่าเป็นจังไดนี่ครับพี่ประเสริฐสวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ
สวนเงาะนะครับ
ครับ
มีเงาะมีหยังแน่ครับนี่
มีเงาะมี ลองกองครับ
เงาะลองกอง
ครับกับปลูกทุเรียนแกมมาแน่และล่ะ
ครับ ตอนนี้เงาะก็กำลังออกเลยมั้งครับ
ครับกำลัง
กำลังงาม
ครับกำลังงามกำลังอันนี้
ดกเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
พุ่นนะครับพี่น้อง เต็มเลยนะครับเด้อเต็มเลยนะครับเนี่ย ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแม่นบ่อ้าย
ครับ
พุ่นนะครับเด้อเพิ่นก็เข้ามาเก็บเอง
ครับเก็บเอง
ให้เขามาเก็บเอง
ครับ
ครับ เก็บเองแล้วให้เขามาแบบกินในสวนนำ
ครับเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์ไปเลย
ถือว่าแบบเป็นเป็นบุฟเฟ่
ครับ
นะครับเป็นบุฟเฟ่นี่คิดยังไงครับ
คิดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ให้เพิ่นกินยังไงบาทนี่ครับ
แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ชอบหน่วยใดให้เลือก
โอ้โหครับ มักหน่วยสูงๆกับปีนขึ้นไปเอาเลย
ชอบ ครับมักแบบผจญภัยก็ให้ขึ้นเอาเอง
ครับ
ให้เลือกตัดเลือกชมเอาเลย
มีเวลาให้บ่บาทนี่จักชั่วโมง
บ่มีครับอยากนอนอยู่นี่ก็ได้แต่ว่าบ่มีที่พักให้นะครับ
ครับ ถ้าสมมุติว่ามาตั้งแต่เข้าสวนตั้งแต่แปดโมงเช้านี่ กินอยู่นี่แล้วก็นั่งเช้ามีแห้งอยู่นี่ปูสาดนอนเล่น
ครับ
กินไปเรื่อยๆจนฮอดสี่โมงแลงก็ได้
ครับสิฮอดทุ่มหนึ่งก็ได้ครับ
โอ้โห สุดยอดนะครับพี่น้องเด้ออยู่ที่ว่าท่านสิกินได้หลายปานใด
ครับผม
ได้เนาะ
ครับ
โอ้ถือว่าแฟร์เด้อครับเด้อปกติเขาไปกินเนื้อย่างนี่เขาจะจับเวลาเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งเงาะเพิ่นนะครับพี่น้องเป็นเงาะพันธุ์หยังครับพี่ประเสริฐ
เงาะโรงเรียนครับ หน้าศาล
โรงเรียนนาสารนะครับนี่ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องรอเบิ่งปลูกทั้งหมดจักต้นครับอ้าย
ครับ มีอยู่เจ็ดสิบกว่าครับ เพราะว่าปลูกห่างแรง
ปลูกจักเม็ดครับนี่
ปลูก สิบสอง
ปาดสิบสองเมตร
สิบสองเมตร กว่าสิบสองก็มีครับ
ครับมากกว่าสิบสองก็มี
ครับ
นะครับเนาะปลูกทั้งหมดได้เจ็ดสิบต้นพุ่นครับนักท่องเที่ยวเข้ามามาแต่หลายทางอยู่ครับมื้อนี้มื้อนี้ก็สัมภาษณ์เพิ่นอยู่วังหันนี่จากศรีสะเกษก็มีเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเพิ่นนะครับผู้ใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปในเบิ่งในเฟซบุ๊กหรือเพจ
ในเฟซครับ
เฟซบุ๊ก ชื่อหยังครับ
ชื่อท้าวประเสริฐครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ท้าวประเสริฐบ่ครับ
ครับผม
ท้าวประเสริฐเด้อครับเด้อนี่เดี๋ยวสิขึ้นให้พี่น้องครับนี่ครับตามนี่ละลองเขาไปเบิ่งกะอ้ายเพิ่นจะโพสต์รูปสวนรูปหยังได้เนาะ
ครับ
นะครับรูปเงาะรูปกิจกรรมอิหยังต่างๆนะครับนี่ไปเบิ่งเงื่อนไขกติกาตลอดจนอ่าเส้นทางเนาะอ้าย
ครับ เส้นทางหาง่ายครับ อยู่ก่อนศาลากลางบ้านเกษตรอุดมครับ
ครับดกแห้งใส่ล่องกองอยู่ทางไหนครับล่องกอง
ลองกองอยู่ด้านใต้พู้นครับ
มีลองกองตอนนี้สุกหรือเปล่าครับ
เริ่มสุกแน่แล้วครับ
เริ่มสุกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งล่องกองจักหน่อยนะครับเนาะเพื่ออันนี้ร้อยเก้าเก้านี่รวมทั้งสวนเลย
ครับ
ครับจะกินหยังก็ได้
ครับ
จะกินล่องกองก็ได้
ครับ
นะครับจะกินทุเรียนก็ได้
ทุเรียนมีแต่ต้นมันครับ บ่ทันมีหน่วย
<laughs> นี่ทุเรียนนะครับพี่น้องเด้อว่าท่านเป็นนะครับแต่ว่างอนี่อ่อนซ่อนแห้งครับนี่ครับงอยักษ์ปีครับไอ้
ยี่สิบเก้าปีครับ
ยี่สิบเก้าปี
ครับ
โอ้โหอายุหลายแล้ว
ครับ
นะครับยี่สิบเก้าปี
ครับ
ดูแลอย่างไรเขาเจ้าเพิ่นคือออกผลผลิตดีเลยครับ
ก็ มันจะเป็นนำดินแหน่นี่ล่ะครับ มันสมบูรณ์
ครับ
โดยปกติอยู่นี่จะได้เก็บก่อนหมู่ จะเก็บตอนสงกรานต์ครับ แต่ปีนี้มันจะลากท้ายแหน่จักหน่อย สงกรานต์นี่เขากลับกรุงเทพก็จะได้ซื้อกลับกรุงเทพหลายล่ะ
โอ้งอจากนี้ออกแล้ว
ครับ แม่น
ทุกปีนี่จะออกตั้งแต่สงกรานต์แล้ว
ครับ กลับสงกรานต์นี่ได้เป็นของฝากหลายครับ
ครับครับสงกรานต์นี่เงาะใส่ท้ายรถไปตอนพี่ตอนน้องทั้งกรุงเทพ
ครับ
โอ้ยแบบว่ามันหอมล้อมไปเหมือนอ้ายเนาะ
ครับ
แนมไปทางไหนกับคุณเด้อครับพี่น้องเด้อแดงจึงคืงจริงคิงอยู่ครับเงาะโรงเรียนนาสารแล้วก็มีทุเรียนนี่คือปลูกแซมไหมสิครับอ้าย
ครับ อันเพื่อต่อไปก็จะเอาเงาะโซนนี้ออกไปครับ เพราะว่ามันอายุเยอะแล้ว
แบบว่าเขาวางแผนไว้
ครับ
วาง
สำรองแผนไว้อีกรอบ
ครับแผนแผนสำรอง
ครับ
ก็คือตัวนี้ปลูกไว้ใกล้ๆกันเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
อีกประมาณจักปีครับคิดว่าจะโลออกนี่งอนี่
อีกประมาณปีสองปีเนี่ยครับ
ปีสองปี
จะโละออกบางส่วนครับ
อ๋อครับครับครับแล้วก็ทุเรียนก็จะก็ก็จะเริ่มเติบโต
ครับ
ไปนำได้เนาะบางส่วนก็สิย่างอยู่งอเพิ่นโอ้นี่ต้นนึงเตี้ยๆแห้งนะครับเด้อ
ครับ สามารถมันปิดได้เลยครับ อยู่ต่ำๆ
ครับ
พาลูกพาหลานเขามาชมได้ครับ
อ่า
ครับ เอกลักษณ์พิเศษครับ ลูกไม่โตแต่หวาน
ลูกไม่โตแต่หวาน
ครับ
เดี๋ยวผมชิมหน่อยเด้อ
ครับผม
บางทีชิมเบิ่งเอาเหลือกเอาหน่วยไหนดีเนาะนี่ปกติหน่วยมันหวานนี่มันสิเป็นไดอ้ายแดงแดงแดงแห้งบ่
ก็แล้วแต่ผู้มักครับ ถ้ามักกรอบๆเนี่ยก็จะออกเงาะสามสี
สามสีนี่จะกรอบ
ครับ
สามสีนี่แดงเหลืองจังสิบ่
ครับ ประมาณนี้
บ่ประมาณนั้น
ครับ
ตัวไหนมันจะกรอบบ่
แม่นครับ
มันสิบ่สมบ่
ครับบ่บ่มีส้มครับ
แม่นบ่ครับ
ถ้าหน้าสารแท้นี่จะบ่มีส้ม
เดี๋ยวสิชิมลูกนี่แดงๆนะครับเด้อในระหว่างที่เฮาสิย่างไปเบิ่งสวนบักล่องกองร้อยเก้าเก้านี่คือร่วมล่องกองได้เนาะ
ครับ
ถ้าสมมุติเด็กหน่อยนะครับไอ้ครับ
เด็กน้อยนี่ก็ลดเครื่องคาอยู่ครับ
ร้อยเดียว
ครับผม
อืมบ่เกินอายุจักปีครับ
ก็บ่เกินสิบห้านี่แหละครับ
อืมบ่เกินสิบห้า
ครับ
เข้ามาเลยอ้วนๆนี่ก็คิดราคาเดียวกันเลย
ครับ สิอ้วนสิผอมสิโตส่ำใดก็ช่างครับ
บ่มีการเก็บเพิ่ม
ครับผม
กินหลายกินหน่อยเรื่องของเจ้า
ครับผม
แล้วแต่ความสามารถที่กินได้
ครับ
โอ้โหครับพี่น้องอืมนี่นะครับเด้อจะสุกช่วงไหนครับไอ้นี่ครับ
ก็เริ่มสุกแล้วครับ ตอนนี้ก็ที่ยังบ่ทันตัดนี่ก็คือมันบ่ทันลืมต้น อันมันบ่ทันสิพออันนี้แห้ง ตามที่จริงเขาต้องไปตัดไว้ให้มันลืมต้นจักสองคืน
ครับ
มันจั่งมีรสชาติหวาน
อ๋อ
มันจะเริ่มเก็บได้แน่แล้วครับถ้าส่ำนี้
ล่องกองนี่มีจักต้นครับนี่
มีอยู่ห้าหกต้นอยู่ครับ
ห้าหกต้น
ครับ
กระดกดกจังสีเลย
ครับผม
เนี่ยตัวใดสิเหลือไว้ให้พี่น้องกิน
ก็อยู่ในนี้แหละครับ บ่คือสิบ่เอาออกขายหน้าบ้านนะ
ผมจะเอาไว้นี่เลย
ครับ เอาไว้ให้ชิมโดยเฉพาะ
โอ้ครับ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 ถ้าสมมุติว่าเขามาก็เห็นว่าสสมมุติพวงนี่มันสุกนะครับเนาะ
เห็น ครับ ปิดได้เลย
ก็เอาออกมาทั้งพวงเลย
ครับ จะเอาพวงหรือจะเลือกหน่วยก็แล้วแต่ท่าน
มานั่ง ปูสาดนั่งกินอยู่นี่เลย
ครับ
โอ้บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องนี่ครับเตรียมสาดกับหมอนมานำเลยครับนี่มาปูอยู่ใต้ห่มแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์จูจีกันน่อยเนาะ
ครับ แล้วแต่ครับว่ามันเป็นกลางของข้อดอก
อ่าก็เตรียมน้ำดื่มเตรียมหยังมานำ
ครับผม
น้อยเนาะ
ครับ
ข้าวน้ำท่ามปลาก็หามานะครับมากิน
ครับ
อยู่นี่ถือเป็นการมาพักผ่อน มื้อหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ
สัมมายามพี่น้องนั่นล่ะครับ
ครับ ก็เว้าตรงๆก็ดีกว่าเฮาสิไปนั่ง แออัดเบียดเสียดกันอยู่ในห้างครับได้เนาะ
ครับ อากาศสดชื่นครับ
ครับ หนึ่งละท่านนี่นะครับมากินผลไม้สดๆจากสวนนะครับเด้อ สองก็คือเฮาได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์คืออ้ายเพิ่นว่าครับ นะครับก็สามได้ความสงบบ่วุ่นวาย ความเป็นส่วนโตน้อยเนาะ
ครับ
นะครับนี่ครับ โอ้คุ้มค่าเลยครับนี่ครับ บุฟเฟ่ร้อยเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไม่จำกัดเวลาด้วย เนี่ยถ้าสมมติว่าพี่น้องอยากมากางเต็นท์นอนได้บ่
ได้ครับได้
เอาเต็นท์มาเองเนาะ
ครับ
กางเต็นท์นอนก็ได้นะครับเด้อ สอบถามก็เข้าไปในเฟซอ้ายเพิ่น นะครับ อันนี้ปลูกปลูกมานี่ ระบบน้ำของสวนนี่จังไดครับนี่
สปริงเกอร์ครับ
เป็นสปริงเกอร์
ครับ
น้ำบาดาลไป
น้ำบ่อครับ น้ำบ่อ น้ำบ่อน้ำตื้น สิบหกเมตร
โอ้
สิบเจ็ดเมตร
ครับ บ้านเฮาเอิ้นน้ำสาง
ครับ
ครับ โอ้ เพิ่นเริ่มออกแต่เดือน เมษาเด้อครับเด้อ จังสี่เวลาอ้ายเก็บขายเฮงใดนี่สูงๆนี่
อันก็จะขึ้นไปแล้วก็ มีกรรไกรตัดครับ หนีบ
ครับ นี่เป็นผัวลงมาเลย
ครับ
เป็นไงไง
แม่นครับ
อ๋อ โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนนะครับพี่น้องนี่นะครับเด้อ คือยางเล่นอยู่จังสี่หิวก็เด็ดกินเลยครับนี่เลือกเอาเลยนะครับมักสีใดมักหน่วยแบบใด กินอิ่มแล้วก็ กลับไปนอนปูสาดนอน นะครับ บ่ต้องกินข้าวเลยก็ได้มื้อนี้ถือเป็นการล้างท้องง่ายเนาะ
ครับ
กินผลไม้ไปหนึ่งมื้อครับดีครับมีประโยชน์นะครับพี่น้องเด้อ พักแบบว่าล่ำใส่พักกระเพาะเฮานะครับเนี่ย หนึ่งวันเต็มเต็ม หิวยามได้ก็ปิดกินเลย กระท้อนก็มีตัวนี้ไอ้
ครับ กระท้อนก็มีครับ
โอ้ แต่มันบ่ทันสุกนะครับเนาะ
ซ้ำนี้เขาก็เริ่มตำส้มแล้วครับผู้มัก
เออ ถ้าพี่น้องก็ อยากตามสมก็เอาโคกมานำ ได้บ่ครับนี่
ครับได้ได้
โคกสาก
มะละกอก็มีคือกันมะละกอบริการฟรี
บักฮุ้งก็มี โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ โอ้ดกอยู่ได้ครับนี่ นี่ครับ ตำๆเลย อีกประมาณน่าจะ
สัปดาห์
อาทิตย์หน้าเนาะ
ครับ
อู้หน่วยบางอย่างนะครับนี่ครับเต็มเลยครับนี่ หน่วยใหญ่เลยดกครับคุณนะคุณนะ กระท้อนก็มีให้กินนะครับเด้อ ติดดินเลยมีแต่หน่วยใหญ่ ตำจักสองสามหน่วยเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
กินกระท้อนนะครับ กินกระท้อนเพราะ ท้องห้องจักหน่อยหิวเข่าวก็ไปย่างกินเงาะครับ ย่างเลือกกินเงาะ กินเงาะก็ว่าอิ่มแล้วก็ มานอนเล่นอยู่ใต้ร่มเงาะ อ้ายเนาะ
ครับ
นะครับ
ผูกเปได้ครับ ไผจะผูกเปก็ผูกได้
อ่าเตรียมมานำ โอ้ดีนะครับนี่ครับ สถานที่เหมาะเลยผูกเปผูกหยังก็ได้ บ่มีงูวายอยู่นี่
บ่ครับบ่
บ่มีนะครับเด้อปลอดภัยเพราะว่าสังเกตเบิ่งเพิ่นปล่อยไก่ไว้ครับนั่น ย่างเลาะทั่วสวนเลยได้
ครับ
นะครับปลอดภัยแล้วอีกอย่างหนึ่งเจ้าของเพิ่นก็ คอยมาดูแล มาย่างนะครับนี่ครับบางหันเพิ่นก็ย่างผ้า นักท่องเที่ยวย่างเบิ่งอยู่นี่ครับ สวนเงาะ เงาะหน้าศาล ทุเรียนนี่ก็น่าจะอีกจักปีอาจจะออก
ปีนี้ก็ติดดอกแล้วครับ แต่ว่าก็คงจะบ่ทันเอาดอก ก็สิอีกจักสองปีพู้นล่ะครับ
อ๋อ ติดดอกแล้วนะครับเนาะ ปีนี้เริ่มขายไปหลายไปไหนแล้วครับไอ้เงาะนี่
เวลาบ่
ผลครับเวลาจักเดือนแล้ว
หรือ เกือบเดือนแล้วล่ะครับ
ขายเกือบเดือนแล้ว
ครับ
ออกไปประมาณจักตันแล้วครับนี่ฮอดบ่
ก็ประมาณบ่ทันถึงสิบตันนะครับ
โอ้ ผลผลิตหลายปานนั้นบ่
ครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณ บ่ถึงยี่สิบตันดอกต่อปี
อ๋อ หลักๆนี่เฮาไปขายใช่ครับผลผลิต
หลักหลักนี่ก็จะมีแม่ค้าเข้ามารับคือกันครับ ก็ส่งเจริญศรีแหน่ เพราะว่าช่วงนี้ก็ปิด อั่น ด่านชายแดนแหน่ โดยปกติก็จะเอาออก อั่น ช่องอานม้า แล้วก็จะเอาออก อั่น ทางบุณฑริกพู้นล่ะครับ
ทองตะอู
ครับ ออกช่องตะอู ออกช่องเม็ก
อืม
บางปีก็จะได้ขึ้นไปฮอดเวียดนาม เพราะว่าจะมีแม่ค้าลงมาเอาคือกัน
ครับ แต่ปีนี้มันตลาดมันปิด
ครับ แม่น
เขาก็อาศัยว่าขายอยู่
แผงหน้าบ้าน
ในประเทศหน้าบ้านนำออกไปแล้วประมาณสิบตันแล้ว
ครับ ครับ
ขายโลจักบาทครับอยู่นี่
เดี๋ยวนี้ขายสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทเด้อครับเด้อ โอ้ สิบตันก็เกือบเครื่องล้านแล้วตัวนี้ สุดยอดเลยเด้อครับนี่เด้อ เงาะแค่เจ็ดสิบต้นได้เนาะ
ครับ
ปุ่นครับงามแห้ง เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งผีอีก เวลาใส่ปุ๋ยนี่ให้ให้ปุ๋ยเพิ่นปีหนึ่งจังเทื่อครับนี่
ให้ ช่วงเป็นหน่วยนี่ให้ทุกสัปดาห์ครับ
ให้ทุกอาทิตย์เลย
ครับ
ตั้งแต่ว่าง่ายๆว่าตั้งแต่เขาเริ่มเป็นดอกหรือจังไดครับ
ครับ เริ่มเป็นดอกมา
เริ่มเป็นดอกมานี่ให้ทุกอาทิตย์เลย
ครับ
อ่าหว่านเลยบ่อ้าย
ครับ หว่าน มันจะมีตัวที่ดูดปุ๋ยเข้ามาคือกัน
โอ้ครับเป็นไห้ทั้งน้ำ
ครับ ให้ทั้งน้ำแล้วก็จะหว่านนำก็มี
อ๋อผสมแล้วก็เป็นแบบน้ำแล้วก็ไห้มาน้ำทอได้เนาะประมาณนั้น
ครับ ครับ
แต่แต่เฉลี่ยแล้วทุกอาทิตย์
ครับ
โอ้ดกอีหลีเด้อครับพี่น้องย่างไปทางใดก็มีแต่เงาะเพิ่นนะครับปุ๋ยสูตรใดครับอ้ายเพิ่นนี่
โดยหลักๆก็อยู่สิบห้านี่แหละครับ
ครับ
สิบห้า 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 นี่ล่ะ
ห้าสิบห้าสิบห้าพุ่นนะครับเด้อเต็มเลยครับดกอีหลีครับบุฟเฟ่เงาะอย่าลืมนะครับเด้อใครสนใจก็ทักทายอ้ายเพิ่นไปที่ Facebook ชื่อว่าเท้าประเสริฐ
ประเสริฐครับ ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
ครับ
เอาสะกดให้เพิ่นเนี่ย
ผมก็ลืมคือกันเลย
เบอร์โทรมีบ่ครับเบอร์โทรเบอร์หยัง
ศูนย์แปดห้าครับ
ครับ
เจ็ดเจ็ดสี่หกห้าห้าหนึ่งครับ
ศูนย์แปดห้าเจ็ดเจ็ดหกหก
สี่หกห้าห้าหนึ่งครับ
เจ็ดเจ็ดสี่หกห้าหนึ่งนะครับเด้อ
ห้าหนึ่งครับ หาสองตัว
สี่หกห้าห้าหนึ่ง
ครับ
นะครับนี่ครับบุฟเฟ่เพิ่นกะถ้าเกิดว่าบ่มาบ่มาร้อยเก้าเก้านี่แต่ว่าอยากมาซื้อเงาะอยู่นี่แต่ว่าอยากเก็บเองได้บ่ครับ
กะจะพาเขามาเก็บได้อยู่ครับ
พาเขามาเก็บได้
ครับ
ก็สามารถเลือกเองได้
ครับ
ว่าสิเอาหน่วยนี่หน่วยนี่
ครับ
ก็คิดโลละเท่าไหร่ครับ
กะแบบหน้าร้านล่ะครับ
สามสิบบาท
ครับ
แต่ว่ามันจะได้อรรถรสคือว่าเราได้มาเก็บเองเนาะครับเนาะได้มาเลือกเองนะครับเด้อพี่น้องนี่ครับมักแบบนั้นก็ได้นะครับ
ครับ ส่วนมากเขาจะเข้ามาตัดเองเนี่ยเขาจะเอาไปเป็นของฝากครับ บ่ซั้นเขาจะสั่งตัดแซง
อ๋อ
ผูกมัด แบบห้าโลแบบสามโล
ครับ
ก็เป็นราคาที่หน้าบ้านนั่นล่ะครับ แต่ว่าก็มันจะเป็นแบบช่อจะเอาไปฝากก็มันจะสวยงาม
อ่าตัดเอางามันยาวๆ
ครับ
มามัดใส่กัน
ครับ
นะครับเนาะผู้ใดอยากได้เป็นของฝากมัดมัดโลหรือมัดสามโลก็ได้นะครับมาเลือกเอาเองก็คิดแค่โลละสามสิบบาทคือเก่า
ครับ
ได้เนาะนะครับสำหรับคนที่บ่อยากมาย่างกินหรือว่าอาจจะมีเวลาหน่อยได้
ครับ
ครับถ้าสำหรับผู้ใดอยากมานอนพักผ่อนนะครับเป็นการให้รางวัลกับชีวิตเจ้าของกับร้อยเก้าเก้า
ครับผม
กินได้เมิดมือเมิดเว้น
ครับ
เมิดคืน
ครับ
<laughs> ว่าง่ายยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ได้เนาะ
ครับ
อ่าโอเคเด้อครับเด้อใครสนใจก็ ติดต่ออ้ายเพิ่นไปนะครับโทรไปสอบถาม นะครับตามนั้นละเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ พี่ประเสริฐหลายๆครับอ้ายครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณที่พาเยี่ยมชมสวนนะครับเด้อ แล้วก็นี่ครับ ได้ให้ข้อมูล เกี่ยวกับการ ปลูกเงาะเพิ่มเติมนะครับนี่ ก็หวังว่าปีต่อๆไปก็จะได้ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียนเพิ่นนำครับบาดนี้ นะครับก็จะมีสวนทุเรียน ทุเรียนใหญ่แล้วก็ยังมีเงาะมีล่องกอง มีกระท้อนคือเก่าครับผมครับสวนงามอยู่ครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันไหมครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ